oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
คุณชายตอนจบไปเนาะอ่ะฟิล์มแจมครับคุณชายตอนจบโอ้โหกระแสดีมาก
เออ feedback ดีมา
feedback ดี
feedback ดี
ก
มาก
มากตอนจบ
ครับ ก็ติดเทรนด์อันดับโลกไปแล้วแล้วก็ติดเทรนด์หนึ่งในไทยแล้วก็หลาย
ใช่
ๆ ประเทศเลยที่เราเห็นนะครับเมื่อเมื่อวานนี้ เราก็สิงทวิตกันยาวเลย
ดีใจไหม
ดีใจมากพี่
มากแค่ไหน
สุด ๆ เท่าพี่อะ
เออ
ตอนจบมีภาพ
เมื่อวานเราก็อยู่ด้วยกัน
เฮ้ยเท่าพี่พี่ตัวนิดเดียว
ฮะเฮ้ย
อ่ะ
พี่ตัวนิดเดียว
ไม่ได้ไม่ได้เราต้องโตเราต้อง
ชื่นใจหายเหนื่อยยังไง
หายเหนื่อยหายเหนื่อย
ตัวใหญ่
บ้าง
ครับหายเหนื่อยก็
ครับ
อย่างอย่างที่รู้กันว่าเราพวกเราทุกคนตั้งใจทำงานชิ้นนี้ออกมาอย่างเต็มที่ก็ดีใจที่
ครับ
message ของละครได้ส่งถึงหัวใจคนดูแล้วก็ได้สร้างความสุขให้กับคนดูตั้งแต่ตอนที่หนึ่งจนถึงตอนที่สิบเจ็ดซึ่งก็คือเมื่อวานนี้ก็ก็ดีใจมากๆที่คนดูอิ่มอกอิ่มใจได้ได้เติมเต็มหัวใจใครหลายๆคนเหมือนกันก็ดีใจมากๆจริงๆครับ
ครับ ครับ ครับ
อ๋อตอนจบ
โล่งใจไหมเขาไม่เผาตึกอะนะ
เออ
ไม่เผาตึกแล้ว
เหมือน standby รอแล้วนะเมื่อวานเนี้ย
ญาตินะศพ
ผมไม่ไม่ผมอยู่ผม
ปลอดภัยแล้ว
ผมอยู่ผมอยู่ทีมเผา
อ๋อ
เราจะร้ายอ่ะ
มีไฟแช็กละลาย
ทีมเผาทีมเผา
เออ แล้วตอนจบมีภาพมีมด้วยเห็นว่าแบบตอนที่ซบไหล่มีแฟนๆแซวว่าเหมือนผมยาวเลยมีความแล้วเหมือนสาวผมยาวถึงกลางหลัง
อ๋อ
ก็ก็ดีใจ <laughs> ดีใจที่แบบแฟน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 ๆชอบคนดูดูแล้วแบบอินตาม
เออเออเออ เออแต่ใบหน้าเราเหมือนพี่โดนัทมาก
เออ
<laughs> โดนัทมนัสนัน
เออนั่นนะ
ดีดีใจที่สวยครับ
อ๋อเหรอ
เออ
เออ
ดีใจที่เหมือนพี่เขาครับ
เน่
เออ
อ่าจริงๆคือบทเนี้ยมันเปลี่ยนด้วยมีการเปลี่ยน
เปลี่ยนเปลี่ยนบทด้วยไหม
มันมันเปลี่ยนบ้างไปขนาดไหนอะคะเพราะว่าเขาบอกว่ามีการเปลี่ยนบทของพี่แตงโม
แตงโมด้วย
อะไรอย่างงี้
เปลี่ยนเรียกว่าเปลี่ยนตัวดีกว่าครับ
อ๋อ เปลี่ยนตัวนักแสดง
เออเออ
เปลี่ยนตัวนักแสดงคือบทอะยังเหมือนเดิมก็
ครับ
ก็อย่างที่รู้กันข่าวพี่แตงโมเนาะแล้วก็เป็นพี่เป้ยเข้ามาทำหน้าที่แทน
เออ
อืม
ก็ก็เป็นการ reshoot ทั้งหมด
อืมอืมอืม
ครับ จริงๆก็เปลี่ยนเปลี่ยนแบบตัวแสดงแล้วก็เหมือนพี่เป้ยเขาต้องมาทำงานทำงานตรงตรงตรงนั้นเพิ่มขึ้น เพราะว่า
ใช่
เวลามันมันกระชั้นชิดมากครับ เพราะว่าช่วงนั้นพี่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 เป้ยมีเวลาทำการบ้านนิดเดียวเอง
อ๋อ
เร็วมาก
ค่ะ อืมอืมอืมแล้วตอนจบจริงๆตอนจบมันจะบอกว่าบทของที่พี่เป้ยรับเนี่ยจะต้องเสียชีวิตถ้าพี่แตงโมเล่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเปลี่ยนแล้วเปล่าอันนี้จริงไหมคะเพราะในทวิตเขาบอก
อันนี้ไม่รู้ครับไม่รู้จริงๆไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเราก็ได้อ่านมา paper ที่มันเป็น final มาหมดแล้ว
อ่า
ใช่
จริงอ่ะกระแสมันแรงดีมาตั้งแต่แบบ
ตั้งแต่แรกๆเออ
อี พี over ไปเลยยกตัวอย่าง อี พีแรกๆยันสุดท้ายเออ
กระแสกระแสแรงมาตั้งแต่อี พีแรกๆหายเหนื่อย
มันหายเหนื่อยเนาะ
โอ้ยมันเราดูทุก
จริงๆ
อี พี นะพี่เรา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 ตามไปด้วยเราเห็นกระแสแต่ละครั้งที่ที่ออกมาอย่างเงี้ยว่า feedback กลับมาเขาได้รับ message ที่เราที่เราให้ไปในทุก อี พี เลยอ่ะ
อืม
เราก็ดีใจเราดีดีดีใจแล้วก็ทีมงานทุกคนก็ชื่นใจกันหมดว่าเออเราตั้งใจทำกันจริงๆ สุดท้ายแล้วก็คนดูก็ชอบในผลงานของพวกเราอย่างเงี้ย
กระแสดีแบบนี้จะมีผลงานคู่ต่อไหมคะ
ก็ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่กับ คำเรียกร้องของแฟนคลับครับ
อ่า
นี่เตรียมเผาอีกรอบแล้วนะพี่
ก็
ไปเช็ค
คือมันยังไม่ทำงานเลยนะจะเผาแล้วเหรอ
ถ้าเราไม่ ถ้าเราไม่มีงานคู่กันเขาจะเผาแล้วนะ
อ่า
ไม่สงสารคนอื่นมาสงสารคนอื่นหน่อยสงสารคนอื่นหน่อย
อ่าเป็นผู้ใหญ่ท้าบทามหรือยัง
เพราะเป็นเรื่องของอนาคตครับ
แสดงว่ามีเออแสดงว่ามีแน
เป็นเรื่องของอนาคตยังไม่
่
ครับผม
เป็นเรื่องของอนาคต
แต่เราเลิกลากนะ
เป็นเรื่องของอนาคตครับ
ละครจบแต่คนก็ยังเรียกอาเทียนกับจิวกันอยู่
อ่า
ครับ
เขาไม่เรียกชื่อพวกเธอสองคนแล้วนะตอนนี้
ไม่เขากำลังอินเขาอินอยู่บางคนก็ย้อนกลับไปดูใน
เออ
แต่แต่
ในในแอป oneD ด้วย
แต่นี่ชื่อแจชื่อชื่อฟิล์มนี่ชื่อแจมนะ
ครับ
ชื่อฟิล์มชื่อแจม
คือกลัวจะ
เอาจริงเหรอ
กลัวเขาลืมกลัวเขาลืมเรา
กลัวเขาลืมอ่า
แสดงว่ามีคนเคยจำสลับเหรอหรือยัง
มีคนจำผิด
ไม่ใช่ไม่ใช่กลัวเขาลืมเราอะ
ไง
ไม่ติดความเป็นตัวละคร
เออจำจำตัวละครจนไม่ไม่ไม่รู้จักเรา
ตัวละคร
อ่า
อินไงคนอิน
เดี๋ยวนี้ไปข้างนอกคนเรียก
เรียกฟิล์มแจมหรือว่าไงยังไง
คนเรียกชื่อในละครหรืออะไร
ทั้งสองปะ
มีมีหมดนะพี่แม้กระทั่งแบบที่ตึกอย่างเงี้ยเขายังเรียกอาจิวอาเทียนอยู่เลย
เออ
ก็ยังมีครับ
เออ
ใช่ครับ
ไปไหนก็คือเขาไม่เรียกชื่อ แจมแล้วไง
<laughs> เรียกเรียกบ้างนิดนึงอย่างเงี้ย
แล้วไปไหนมาไหนยากขึ้นไหมตอนเนี้ย
แล้วก็ไม่นะ
รถติด
แค่รถมันติดแค่นั้นเองครับแค่นั้นเอง
มันติดอยู่แล้ว
ไม่แต่หมายว่าที่ร้านเดิมๆเราไปไม่ได้แล้ว
อ๋อโดด
โอ้ยไปได้ไปได้ครับ
ก็ไปได้
โอเค
ต้องแบบว่าเออกลัวคนจำหน้าคนทำแล้วไม่ต้องทำ
ไม่ต้องพรางตัวแล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
พรางตัว
ใส่แมสมิดชิดไม่ต้องไปไหนมาไหน
เออไม่ต้องแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่ใส่แมสนานแล้ว
ไม่มีไม่มี
อย่างฟิล์มเคยแล้วไงชินแล้วแต่แจมล่ะ
เออแต่มา
ไม่มีครับไม่มีครับก็จริง
ไม่มีคือไม่ไปเลย
ไม่อานอนอยู่บ้านพี่เอาเวลาพักผ่อน
อ๋อ
พักผ่อน
ไม่เวลาเราไปกินก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยไงแม่แม่ที่อยู่ปากซอยอย่างเงี้ยเขาก็เห็นเราตั้งแต่ยังยังไม่มีผลงานอ่ะพอเรามีผลงานเขาก็บอกแม่ตามอยู่นะแม่ตามเชียร์อยู่นะลูกวันหลังมากินก๋วยเตี๋ยวฟรีนะ
อ่า
อ๋อ
<laughs> อย่างนี้เลย
คุณใช้ผลประโยชน์ในทางไม่ชอบ
ไม่ใช่ผมก็บอกแม่ไม่เอาไม่เอาต้องจ่ายตังค์
เออแล้วเจอเหตุการณ์แปลกๆไหม
ต้องอุดหนุน
มีเจอการแปลกๆ
อ่ะเออ
อะไรนะครับ
อะไรไหม
เจอเหตุการณ์แปลกๆไหม
เจอเหตุการณ์แปลกๆไหม
ของแจมแบบว่าจู่โจมมา
ไม่มี
มา
เข้ามา
ไม่มี
จู่โจมมาจับมือมากระชากอะไรอย่างนี้เลย
มาจู่โจมมามาจับมือมากระชาก
โอ้
กลัวไม่ได้ยินไง
สัมภาษณ์สัมภาษณ์เอง แม่ยังไม่มีครับยังไม่มีส่วนใหญ่ก็มีแฟนคลับที่แบบว่าพี่แจมขอถ่ายรูปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ยินดีอย่างเงี้ยครับ
เออ